ใครเคยเปิดกราฟหุ้นขึ้นมาแล้วเป็นงี้มั่ง <laughs> เคยปะเคยใช่ คืออารมณ์มันประมาณว่าแบบ คือมันมองไม่ออกอ่ะ มันมองไม่ออกว่าหุ้นมันจะขึ้นหรือมันจะลง ถ้าเกิดว่าใครเคยเป็นแบบนี้นะ คลิปนี้คือคลิปสำหรับคุณโดยเฉพาะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์ต่อนะครับ ช่องที่จะเปลี่ยนเรื่องหุ้นให้เข้าใจง่ายกว่าไข่ต้ม วันนี้นะ ต่อจะมาสอน เอาแบบว่าจับมือทำเลย จับมือทำแบบนี้เลย ในการตั้งค่า อินดิเคเตอร์ สาม ตัวเทพ ที่เทรดเดอร์ทั่วโลกเขาใช้กัน วันนี้ต่อจะสอนเอาแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปภาษาคนภาษาชาวบ้าน เอาแบบว่าถึงแม้ว่ามีคุณยายอายุ แปดสิบ เข้ามาฟังก็ยังจะต้องเปิดตามทันอย่างแน่นอน ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ แรกเนี่ยนะครับให้พี่ๆเปิด Google ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิด Google ขึ้นมาก่อนนะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็จะพิมพ์เข้าไปในเว็บที่ชื่อว่า TradingView นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรดดิ้งวิว ดอท คอม เว็บนี้นะครับ อ่ะ พิมพ์เข้าไป tradingview ดอท คอม ก็กด enter ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะกดเข้าไปในเว็บนี้ก็คือ TradingView กดเข้าไป พอกดเข้ามานะครับ ทางขวามือเนี่ยที่คล้ายๆเป็นรูปคนเนี่ยนะครับ เป็นรูปคนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า พี พี คลิกตรงนี้นะ อ่า คลิกเข้าไป แล้วก็กด sign in หรือ sign up ถ้าเกิดว่าใครมีบัญชีอยู่แล้ว มี account อยู่แล้วก็ sign in เลยนะครับ จะ sign in ด้วย Google นะครับ ด้วย Facebook หรือจะด้วยอีเมลก็ได้ ถ้าเกิดว่ายังไม่มี account นะครับ ก็ sign up ลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็กดไปนะ จะ sign up ด้วย Google ด้วย Facebook หรือด้วยอีเมล ถ้าด้วย Facebook ก็ก็จะง่ายดีนะครับ ก็เอาเป็นว่าทุกคนก็ลงทะเบียน sign in เข้าไปให้เรียบร้อย พอโอเคนะครับ มี Account เรียบร้อย sign in เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้าไปที่หน้าเว็บของเขานะครับ ก็คือหน้านี้นะครับ ก็คือหน้านี้ พอมาหน้านี้ปุ๊บนะครับ เราก็เลือกไปที่ Product นะครับ Product ผลิตภัณฑ์ แล้วก็เลือกไปที่ Super Chart นะครับ Super Charts กดคลิกเข้าไปนะครับ อ่ะ อันนี้ต่อมี Set Indicator ไว้ เดี๋ยวต่อก็ขออนุญาตลบก่อนนะครับ เราอาจจะลองเปิดหุ้นขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ หุ้นขึ้นมาสักตัวหนึ่ง สมมุติเปิดไปที่ตัว Set Index นะครับ ก็เอาเมาส์ไปวางตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไป แล้วก็กด เอส อี ที แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ Set Index กดเข้าไป โอเค ทีนี้เนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนนี้เราใช้ TradingView แบบใช้ฟรีอยู่นะครับ แบบใช้ฟรีอยู่ เขาก็จะมีแบบให้ใช้ฟรี ซึ่งถ้าเกิดว่าแบบใช้ฟรีเนี่ย มันก็จะสามารถเรียก indicator ขึ้นมาดูพร้อมกันเนี่ยได้เพียง สอง ตัว จะเรียกขึ้นมาดูพร้อมกันเกิน สอง ตัวไม่ได้นะครับ ถ้าจะดู สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัว หก ตัวพร้อมกันเนี่ย อันนี้ต้องเสียเงินละ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะดู indicator พร้อมๆกัน เพียงแค่ สอง ตัวก็ใช้ฟรีได้ ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ต่อก็ไม่ได้เสียเงินนะ อันนี้ก็คือใช้แบบฟรี ทีนี้มือใหม่มีข้อได้เปรียบข้อดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า มือใหม่ไม่ควรดู indicator หลายตัวพร้อมกัน นะครับ เคล็ดลับในการฝึกดูกราฟหุ้น สำหรับมือใหม่ก็คือว่าควรจะดู indicator แค่ทีละหนึ่งตัว นะครับ ทีละหนึ่งตัว เพราะว่าถ้าดู สอง ตัวเอาแค่ สอง ไม่ต้องไป สาม สี่ ห้า ตัว เอาแค่สองอะ indicator มันจะบอกสัญญาณซื้อไม่พร้อมกัน แล้วมือใหม่จะงง ตกลงต้องเชื่อตัวไหนต้องอะไรยังไง แล้วเดี๋ยวจะรู้สึกสับสน รู้สึกยาก รู้สึกท้อ แล้วก็ไม่อยากจะศึกษาเรื่องกราฟต่อแล้ว เพราะเอ๊ะทำไมมันดูยากจังเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อเป็นการตัดปัญหาเลย มือใหม่เนี่ยดูแค่ทีละตัวนะครับ indicator หรือว่าสิ่งที่มันจะมาช่วยเราตัดสินใจซื้อขายนะครับในกราฟเนี่ยดูทีละอย่าง โอเคไหมจะดูเส้นค่าเฉลี่ยตัดกันก็ดูเส้นค่าเฉลี่ยตัดกันไปก่อน จะดู เอ็ม เอ ซี ดี ก็ดูแค่ เอ็ม เอ ซี ดี ตัวเดียวไปก่อน จะดู อาร์ เอส ไอ ก็ดู อาร์ เอส ไอ ตัวเดียวไปก่อน ประมาณนี้ โอเคไหมครับ น่าจะเข้าใจได้ ทีนี้ เราจะ มาเขาเรียกว่า เรียก indicator ขึ้นมานะครับ เรียก indicator ขึ้นมานะครับ เราก็จะกดเข้าไปตรง indicator นะครับ indicator นะครับ สมมุติว่าเราจะ เลือกเป็นเส้นค่าเฉลี่ยตัดกัน เราเลื่อนลงมาที่ตัว M นะครับ ที่เขาเขียนว่า เอ็ม เอ cross นะครับ เอ็ม เอ cross อ่า เอ็ม เอ cross อ่า เรากดเข้าไปปุ๊บ นะครับ มันก็จะได้เนี่ยนะครับ เป็นเส้นค่าเฉลี่ย สอง เส้นตัดกัน เอ่อ ที่เขาเซตมาให้เราเนี่ย เป็นค่าเริ่มต้นคือ เก้า วันตัด ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งจริงๆก็ใช้ได้นะฮะ อ่ะ ปกติในคลิปที่ต่อทำคลิปไป ต่อใช้ไป สิบสอง วันตัด ยี่สิบหก วัน ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่านะครับ เรา เราชอบแบบไหน ไม่มีแบบอันไหนจะเหมือนกับว่าจะเจ๋งสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อยู่ที่ใครอยากใช้แบบไหน ขอให้มันมี สอง เส้น เส้นหนึ่งเส้นยาว เส้นหนึ่งเส้นสั้นตัดกัน เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเวลาเรามีเส้นไอตัว indicator นี้อยู่เนี่ย แล้วเราอยากจะลบนะครับ เราก็เอาเมาส์มาชี้ตรงเนี้ย เรามีรูปถังขยะ แล้วก็คือกดปิดได้ โอเคไหมครับ อ่า ใครมี indicator ตัวไหนอยู่อยากปิดก็มาดูแถวๆเนี้ยนะครับ แล้วก็กดเป็น ตรงรูปถังขยะ อ่ะเรียกดูอีกรอบนึงนะ เอ็ม เอ cross เลือกมาที่ตัว M เอ็ม เอ cross เอ็ม เอ ก็คือ moving average ก็แปลว่าเส้นค่าเฉลี่ยย้อนหลัง cross กันก็คือตัดกัน cross กัน cross กันตัดกันอ่ะคลิกปั๊บอ่ะโชว์ขึ้นมาแล้วถ้าจะลบทำยังไงนะถ้าจะลบทำยังไงนะเอาเมาส์ไปชี้แถวๆเนี้ยนี่ไง เอ็ม เอ cross แล้วก็มีรูปเนี่ย remove อ่ะถังขยะก็คือลบได้นะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะเซตนะครับอ่ะตรงนี้มันเป็น เก้า วันตัดกับ ยี่สิบเอ็ด วันอ่ะสมมุติว่าเราดูรูปเฟืองนะเอาเมาส์ไปชี้มันจะเขียนว่า setting นะครับ setting ไอ้เส้นค่าเฉลี่ย สอง เส้นตัดกันเนี่ย setting แล้วก็กดคลิกเข้าไป แล้วเลือกที่ input นะครับเลือกที่อันนี้มันสไตล์ใช่ไหมเลือกที่ input เนี่ยเก้ากับ สิบเอ็ด เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสอง สิบสอง ตัดกับ ยี่สิบหก วันนะครับ สิบสอง ตัดกับ ยี่สิบหก วัน แล้วก็กดโอเคแบบนี้ได้ เห็นไหมครับ แค่นี้เลย นี่คือเอ่อเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ นี่คือเส้นค่าเฉลี่ย ก็ถ้าดูก็คือตัดกันขึ้นก็เป็นสัญญาณซื้อเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมตัดกันขึ้น ตัดกันขึ้นจะเป็นเนินขึ้น ลักษณะเนินจะขึ้น ตัดกันขึ้นเงี้ยซื้อ ซื้อ ถ้ามันตัดกันลงจะเป็นลักษณะเนินลงเนี่ย ตัดกันลงเห็นไหมมีกากบาทตรงเนี้ยเครื่องหมายบวกเนี่ย ตัดกันลงจะเป็นลักษณะเป็นเนินลง ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณขายอย่างเงี้ย ถ้าตัดกันขึ้นจะมีลักษณะเป็นเนินขึ้นเห็นไหมเนินขึ้นเห็นไหมเงี้ยก็ซื้อ เห็นไหมครับ อ่ะ ย้อนกลับไปปุ๊บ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  ตรงนี้ เป็นลักษณะการตัดลงก็เป็นสัญญาณขายเห็นไหมเนินลง ลงมายาวเลย ลงมาเนินลงเงี้ยนี้เป็นต้น อ่ะ ตรงนี้นะครับ ตัดกันขึ้นเห็นไหมเป็นสัญญาณซื้อนะครับ ตัดกันขึ้นเป็นสัญญาณซื้อ อ่ะก็ซื้อ อ่ะตัดกันลงเป็นสัญญาณลงก็ขายเห็นไหมตัดขึ้นก็เป็นลักษณะเป็นเนินขึ้น ตัดขึ้นเนินขึ้น ตัดลงเนินลงอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือตัวเอ่อเส้นค่าเฉลี่ย สิบสอง ตัดกับ ยี่สิบหก วัน สิบสอง ตัดกับ ยี่สิบหก วัน อ่ะนี่คืออันแรก ต่อไปไปดู เอ็ม เอ ซี ดี บ้าง แต่ก่อนจะไปดู เอ็ม เอ ซี ดี ต้องทำอะไรก่อนนะครับ ทำอะไรครับ ลบไง ลบไอ้ เอ็ม เอ cross นี่ออกเพราะอะไร มือใหม่ต้องทำยังไงครับ indicator ดูทีละตัวพอ ไปดู สอง ตัวแล้วมันจะดูยาก บอกสัญญาณไม่พร้อมกัน เราจะถามว่าแล้วจะเชื่ออันไหนก่อน อันไหนแม่นกว่า อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งอย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับ เอา เอาทีละอย่าง เอาทีละ step ว่าโอเค เราดูทีละตัว เคลียร์นะครับ เคลียร์ไหมครับ โอเค อ่ะ งั้นต้องลบนะ ลบยังไง ลบยังไงครับ ลบยังไงครับ อ่ะ เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ เอ็ม เอ cross แล้วเจอถังขยะไหมครับ กด remove กดเข้าไปเลย ต่อไปจะเรียก เอ็ม เอ ซี ดี ก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ indicator คลิกปุ๊บ ไปที่ตัว M นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ไปที่ตัว M เลื่อนลงมาที่ตัว M นี่ เอ็ม เอ ซี ดี คือ moving average convergent divergent เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี คือ moving average convergent divergent คลิกเปี้ยง อ่ะ ก็จะได้เป็น เอ็ม เอ ซี ดี มาละ นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ถ้าตัดกันขึ้นถ้าตัดกันขึ้นก็ให้ดูครับจะมีภูเขาสีเขียวก็ก็ซื้อ ถ้ามันตัดกันลงอย่างนี้เป็นภูเขาสีแดงก็ขายแค่นั้นเลยอ่ะสมมุติเราดูตรงนี้นะครับภูเขาเริ่มมาเขียวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ซื้อซื้อตรงนี้ ภูเขาสีเขียวแล้วเนี่ยซื้อ แล้วก็ยังไม่ได้มีภูเขาสีแดงก็ถือต่อไป นะแต่อย่างตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้มีภูเขาสีแดงตรงนี้อันแรกก็ตรงเนี้ยขาย เห็นไหมขายแล้วก็ขายขายไปแล้วก็รอไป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 อ่ะพอมาถึงตรงนี้คืออะไรครับ ภูเขาสีเขียว เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นภูเขาสีเขียวอ่ะซื้อ เห็นไหมอ่ะอ่ะเลือกมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะนี่ภูเขาสีเขียวเกิดตรงนี้อ่ะก็ซื้อ นะครับซื้อบริเวณนี้ซื้อซื้อแล้วก็ถือไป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  นะครับ คือไอ้เจ้าตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย นะครับมันมีทริคอยู่อีกอย่างหนึ่งสมมุติเราซื้อมาตรงนี้เนาะ นะครับตรงตรงอันเนี้ยมันเป็นสีเขียว นะครับอ่าสีเขียววันแรกเราก็ซื้อตรงนี้ใช่ไหม อ่าสมมุติว่าเราซื้อตรงนี้อ่าทำลูกศรให้ดู เราซื้อแถวนี้ คือโดยปกติเนี่ยคือโดยปกติเนี่ยนะครับ อ่าสีเขียวซื้อใช่ไหมเราก็ถือไปสมมุติว่าซื้อซื้อแถวๆนี้นะ สมมุติว่าซื้อแถวๆนี้อ่ะเราตีเส้นไว้ว่า นะครับ มันซื้ออยู่แถวๆนี้อ่ะต่อทำให้ดูว่ามันซื้อแถวๆนี้แถวๆนี้อ่ะซื้อแถวๆนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยก็ถือไปจนกว่าในตรงนี้มันเริ่มแดงถ้าเกิดว่าเป็นตามปกติ นะครับเป็นตามปกติเนี่ยแดงตรงนี้เราก็จะขาย ใช่ไหมครับแดงตรงนี้วันแรกเราก็จะขาย ก็เป็นสัญญาณขายตรงนี้ เห็นไหม สัญญาณขาย ตรงนี้อ่ะโอเค แท่งนี้เลย แท่งนี้เลยแต่มันสามารถดูได้อีกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเราเห็นภูเขาเนี่ยไอเนี้ยมันกำลังเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่ภูเขาเนี่ยนะครับมันถึงจุดพีคแล้วมันเริ่มแบบเตี้ยลงเตี้ยลงเห็นตรงนี้ไหมเตี้ยลงเตี้ยลง อ่ะเราอาจจะเพ่นแล้วก็ได้เพ่นตั้งแต่มันเริ่มเตี้ยลงอ่ะ อ่าเพ่นตั้งแต่มันเริ่มเตี้ยลงอันนี้ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะ อันนี้เป็นอีกทริคหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นอีกทริคหนึ่งว่า โอเคนะครับเราสามารถดูภูเขาตรงนี้ได้ด้วยนะครับถ้ามันยังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่ยังโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยภูเขามันเริ่มชักเตี้ยลงเตี้ยลงเนี่ยใครจะรีบเพ่นขายไปก่อนสมมุติว่าอ่ะเราดูนะเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนเนี่ยจนแถวเนี้ย นะครับเริ่มเตี้ยลงเนี่ยเนี่ยเริ่มเตี้ยลงเตี้ยลงเราอาจจะมาขายก่อนแถวแถวบริเวณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอ่ะถ้าไม่อยากคิดเยอะก็เอาตามเนี่ยครับตัดขึ้นก็ตรงเนี้ยตัดขึ้นก็ซื้อ นะครับตัดขึ้นพอมันตัดลงตรงนี้ก็ขายตัดลงนี้ ก็ขายนะครับตัดขึ้นก็ซื้อแค่นั้นเลย นะครับเนี่ยอันนี้นี่ตัดลง ตัดลงขาย นะครับอ่านี้ตัดขึ้นซื้อ ตรงนี้อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็คือตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ นี่คือ เอ็ม เอ ซี ดี อ่ะ ต่อมาถ้าเราจะดู อาร์ เอส ไอ อีกตัวหนึ่ง แต่เราต้องดูทีละ หนึ่ง ตัว ถูกต้องไหมครับ indicator มือใหม่ดูทีละตัว เพราะฉะนั้นเราต้องปิด เอ็ม เอ ซี ดี แล้วถ้าปิด เอ็ม เอ ซี ดี ทิ้งทำยังไง แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้แถวๆเนี้ย เอ็ม เอ ซี ดี นี่นี่จูรูปเจอรูปถังขยะแล้วนะครับ เราก็กดปิดเลยนะครับกดปิดไป ทีนี้เราจะเรียกตัว อาร์ เอส ไอ เราก็ไปที่ Indicator คลิกหนึ่งครั้งเลื่อนไปที่ตัว R นะครับ มันคือ Relative Strength Index อาร์ เอส ไอ จะพิมพ์หาก็ได้ครับเนี่ย อาร์ เอส ไอ อย่างนี้ก็ได้ เนี่ยพิมพ์ตรงเนี้ย เนี่ยพิมพ์ตรงเนี้ย search เนี่ย อาร์ เอส ไอ พิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาเนี่ย อาร์ เอส ไอ Relative Strength Index อาร์ เอส ไอ เราก็คลิก เราก็จะได้ อาร์ เอส ไอ มาละนะครับ เราก็จะได้ อาร์ เอส ไอ มา ก็เท่านี้นะครับอ่ะมาใกล้ๆ เจ็ดสิบ ก็อาจจะเป็นจังหวะขายใช่ไหมครับ ใกล้ๆ เจ็ดสิบ อาจจะเป็นจังหวะขายนะครับ ถ้าเกิดว่าลงมานะครับแถวๆ สามสิบ แต่ตรงนี้มันยังหลุด สามสิบ ไปอยู่นะครับ ก็รอไปก่อนเพราะมันอาจจะลง พอมันกลับมายืนเหนือ สามสิบ ใหม่ได้นะครับอ่าเนื่องจากว่าตรงเนี้ยมันขายมากเกินไปแล้วนะครับ oversold แล้วมีโอกาสจะขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นปื๊บไปเลย เห็นไหมครับอ่าประมาณนี้นะครับสามสิบนะครับ ซื้อ เจ็ดสิบ ขาย อาร์ เอส ไอ แถวๆสามสิบ ก็คือ oversold ขายมากเกินไปมีโอกาสขึ้น แถวๆเจ็ดสิบ overbought ซื้อมากเกินไปมีโอกาสลง ก็ดู สามสิบ ซื้อ เจ็ดสิบ ขายอะไรประมาณนี้นะครับอ่าสามสิบ ซื้อ เจ็ดสิบ ขายเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะลงมาใกล้ๆ สามสิบ ตรงนี้ซื้อ ขึ้นไปใกล้ๆ เจ็ดสิบ ตรงนี้ขาย ลงมาใกล้ๆ สามสิบ ซื้ออะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการเซตเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี หรือ อาร์ เอส ไอ ก็ไม่ได้ยาก มี trick อีกนะครับ ตรงที่ว่าตรงนี้ครับ สีพวกนี้มันยังดูแบบมันมองไม่ค่อยชัดเนี่ย เราเอาเมาส์ไปคลิกที่เส้นนะ แล้ว double click แล้วเลือกไปที่สไตล์นะครับนี่แล้วเราก็ดูว่าเนี่ยเส้น อาร์ เอส ไอ มันเป็นสีม่วงเนาะ เราลองคลิกตรงนี้ครับเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนสีก็ได้ หรือว่าทำให้เส้นมันดูนะ นี่เส้นมันเล็กๆนะ กดปุ๊บนี่เส้นจะหนาขึ้น เห็นไหมครับ อ่า อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็คลิกได้นี่นี่เป็นเส้นเขาเรียกอันนี้เป็นเส้นค่าเฉลี่ยของ อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็ทำให้มันหนาขึ้นได้กดโอเค ก็สามารถเซตได้ ซึ่งอาจสมมุติเราลบทิ้ง เราสามารถทำแบบนี้ได้หมดนะครับ กับ เอ็ม เอ ซี ดี กับเส้นค่าเฉลี่ยก็ทำได้นะครับอ่าสมมุติว่าเราดูไปที่ไอตัวเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ cross นะครับ เมื่อกี้นี้นะ เอ็ม เอ cross กดเข้ามา อ่ะ นี่ต่อทวนนะครับ เห็นไหมมันเป็น เก้า วันกับ ยี่สิบเอ็ด นะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็น สิบสอง กับ ยี่สิบหก นะครับ เราก็กดที่เฟือง setting แล้วกดไปที่ input แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น สิบสอง กับ ยี่สิบหก ก็ได้ละนะครับ กดโอเค แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไอ้เส้นตรงเนี้ยมันไม่ค่อยหนา เราอยากทำให้มันหนาขึ้นก็ทำได้นะครับ ก็กดเข้าไปที่เฟือง แล้วก็กดไปที่สไตล์นะ อ่า เส้นสีส้มเนี่ย เราจะให้มันหนาขึ้น มันก็หนาขึ้นได้เห็นไหม อ่า เส้นสีเขียวนะครับ อยากให้มันหนาขึ้น มันก็กดตรงนี้นะครับ thickness ปุ๊บ มันก็จะหนาขึ้นได้ อย่างเงี้ย โอเค เนี่ย ก็หนาขึ้น ก็แล้วแต่เราชอบ ใช่ไหมครับ อ่ะ สมมุติเรากดปิด ปิดยังไงนะ เส้นค่าเฉลี่ยก็ไปแถวนี้นะครับ แล้วก็กดถังขยะ อ่า สมมุติเลือกอีกตัวหนึ่ง เอ็ม เอ ซี ดี อ่ะ พิมพ์ตรงนี้ ลองพิมพ์ตรงนี้ได้ไหม เอ็ม เอ ซี ดี ได้ไหม ได้ นี่ไง moving average convergence divergence ก็คลิกมา แล้วก็กดปิดตรงนี้ เอ้ย เส้นมัน มันบางๆ เนาะ อ่ะ เราก็ไปที่เส้น แล้วก็กด double click นะครับ กด double click อ่า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เส้นสีน้ำเงิน เราก็ทำให้มันหนาขึ้นก็ได้ อ่า เส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นสีส้ม เส้น signal ทำให้หนาขึ้นก็ได้เหมือนกัน แล้วกดโอเค เนี่ย เราก็จะได้แบบ เอ็ม เอ ซี ดี แบบดูชัดๆหน่อย อ่า หนาๆ ชัดๆ นะครับ อ่า อาร์ เอส ไอ เมื่อกี้ทำให้ดูละ เนี่ย คือวิธีการ set indicator นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยตัดกันนะ เอ็ม เอ ซี ดี หรือ อาร์ เอส ไอ ไม่ยากเลยครับ ลองฝึกทำดูรับรองทำได้แน่นอน ใครดูมาถึงตรงนี้นะครับ ต่อต้องขออนุญาตคารวะครับ ดีใจด้วยนะครับ เพราะพี่ๆกำลังจะเป็นคน ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้อย ไม่ใช่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่นะ พี่ๆกำลังจะเป็นคน ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้อยที่ไม่เทรดมั่วและเริ่มต้นศึกษาเรื่องกราฟอย่างถูกต้องถูกวิธี และอย่าลืมเทคนิคที่ต่อเน้นย้ำไปสำหรับมือใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันแรกก็คือว่าไอตัว indicator เนี่ยให้ดูทีละตัวก่อน ชอบเส้นค่าเฉลี่ยดูเส้นค่าเฉลี่ยก่อน ชอบ เอ็ม เอ ซี ดี ดู เอ็ม เอ ซี ดี ก่อน ชอบ อาร์ เอส ไอ ดู อาร์ เอส ไอ ไปก่อน อย่าเพิ่งเอาหลายตัวมาดูพร้อมกันมันจะงงนะครับ เพราะว่ามันบอกสัญญาณซื้อขายไม่พร้อมกัน อันที่สองก็คือว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนไปเทรดจริงนะนะครับ ให้ลองดูย้อนหลังไปก่อน ศึกษาประวัติย้อนหลังว่าเออไอสูตรเนี้ยไม่ว่าจะเป็นสูตรเป็นเส้นค่าเฉลี่ย เป็น เอ็ม เอ ซี ดี เป็น อาร์ เอส ไอ มันแม่นไหม เราซื้อขายตามจังหวะตรงนี้แล้วมันชนะหรือเปล่า มันได้เงินหรือเปล่า อันที่สามครับ ถ้าเราอยากเก่งกราฟ ต่อมั่นใจว่าทุกคนฟังมาถึงตรงนี้อยากเก่งกราฟทั้งนั้น ต้องฝึกทุกวัน วันละนิดหน่อย วันละห้านาที สิบนาที ให้มันเหมือนกับเราล้างหน้าเราแปรงฟันอย่างเงี้ย ทำทุกวัน ถ้าเราทำบ่อยๆ มันจะเกิดความชิน แล้วก็คือถ้าเกิดว่า พี่ๆคนไหนสามารถ set indicator ใน TradingView ได้สำเร็จอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับว่าทำได้แล้วโอเคไหมคอมเมนต์ไว้ว่าทำได้แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยจะได้รู้ว่าทำกันได้หรือเปล่าแล้วต่อก็อยากจะบอกว่าคนที่เขารวยหรือว่าประสบความสำเร็จในหุ้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ฉลาดกว่าเรานะแต่เขาเป็นคนที่เริ่มมาก่อนเราแล้วเขาก็เป็นคนที่ฝึกมากกว่าเราแต่ดีใจกับทุกคนด้วยที่ว่าวันนี้ทุกคนได้เริ่มต้นแล้วนะครับทุกคนได้เริ่มต้นไปแล้วอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะย้อนกลับมาขอบคุณตัวเราในวันนี้ว่าเออดีใจนะที่วันนั้นเราเรากดเข้ามาฟังคลิปของต่อแล้วฟังจนจบแล้วเราก็ฝึกดูมาทำให้วันเวลาผ่านมาเนี่ยเราก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ดูกราฟได้เป็นดูกราฟได้เก่งเหมือนกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel อาจารย์ต่อเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวซีรีส์สอนเล่นหุ้นมือใหม่รวยหุ้นควรจะรู้ต่อจะมีคลอดออกมาทุกๆสัปดาห์ความจริงคือสัปดาห์ละหลายๆคลิปด้วยนะครับก็จะสอนมือใหม่โดยที่ต่อจะเน้นว่าให้มันเข้าใจง่ายที่สุดพูดภาษาคนไม่มีภาษาศาสตราจารย์ไม่มีภาษาด็อกเตอร์พูดให้เข้าใจง่ายทุกคนฟังเนี่ยเข้าใจได้แน่นอนแล้วก็เป้าหมายของช่องเราเนี่ยของช่องต่อเนี่ยคืออาจจะไม่ใช่ให้แบบเฮ้ยทุกคนรวยเวอร์แต่เป้าหมายคือ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจหุ้นที่มันมากพอพอที่จะไม่เจ๊งก่อนที่จะรวยอ่ะแบบนี้ดีไหมครับอ่ะอย่าเพิ่งรีบเจ๊งไปก่อนนะครับขอเพียงเราไม่เจ๊งไปก่อนรับรองว่ายังไงมีโอกาสรวยแน่นอนส่วนตอนหน้าจะเป็นเนื้อหาสาระดีๆแบบไหนอย่าลืมติดตามนะครับบอกได้อย่างเดียวว่าตอนหน้ามันมากใครพลาดตอนหน้าแล้วจะเสียดายอย่างแน่นอนครับ